แจ๋ว พี่ไม่อยากให้น้องได้ยินอะไรเลย พี่ไม่ได้รังเกียจน้อง แต่คนอื่นน่ะพี่ไม่รู้ พี่ไม่อยากให้น้องต้องเสียใจ อย่าโกรธพี่เลยนะจ๊ะ ที่พี่ไม่ให้น้องออกไปกับครูมา น้องรู้สิตอนนี้ ดีกว่าออกไปเจอด้วยตัวเอง ในโลกที่โหดร้ายเนี่ย ไม่มีใครรักแจ๋ว มากเท่าพี่นะ ใช่ ครูมาเขารักแจ๋ว แต่มันไม่เหมือนกันน่ะ เขาต้องรักตัวเองมากที่สุด แล้วถ้าแจ๋วไปหาเขา แล้วเขามีคนอื่นล่ะ น้องก็จะไปเกะกะเขา แล้วแจ๋วก็ต้องเสียใจอีก แจ๋ว ครูอุมาเขาต้องมีคนรัก เราจะเก็บเขาไว้คนเดียวไม่ได้ เขาไม่ได้รักเราจริง
รักเอ๋ยรักข้าคิดยิ่ง เหมือนพากังวลอุราหวนให้ เดี๋ยวรักก็ชื่นช่ำใจ เดี๋ยวรักก็จากไปไกลไม่เคยสดใส จีรัง รักเอ๋ยรักข้า ครั้งแรกรักมาเหมือนดังพกา สะพรัง ดูรักเจ้าช่างจริงจัง แสนชื่นชุ่มช่ำประดังแทรกมนต์ที่คลังอาจิน รักเอ๋ยรักจงอย่าเฉยแรมไกลรัก
คุณอุมาคะ น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าโปรดเห็นดวงใจควรให้ทวิน น้ำตาร่วงรินท่วมฟ้าท่วมดินไม่
คุณอุมา มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ชนอ
ไม่มีค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ ที่จู่โจมไปรับคุณอุมาถึงในบ้าน โดยที่ไม่ได้บอกคุณอุมาก่อน ยายมาศสิครับ อยากไปดูบ้านคุณหมอพรตใกล้ๆ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าให้มาดอยู่คงจะสู้ไม่ไหวนะคะ คนในบ้านดูแปลกๆ โดยเฉพาะป้าคนนั้น
อ๋อ คงจะเป็นป้าแช่มแม่บ้าน แต่ฉันไม่ขอวิจารณ์หรือว่าออกความเห็นใดๆนะคะ เพราะคงจะไม่ดีแน่
เป็นอะไรคะคุณพี่ วันนี้อาหารไม่อร่อยเหรอคะ มิน่าล่ะ แม่อุมาถึงต้องไปหากินข้างนอก
เดี๋ยวพี่จะไปหาคนไข้ที่โรงพยาบาล
เอ๊ะ แต่วันนี้วันหยุดนี่คะ
คนเจ็บคนป่วยนะเขาไม่เลือกวันได้หรอก เจ้า เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ลำดวน อย่าลืมให้ยาหลังอาหารน้องแจ๋วนะ
ค่ะ
ไงคะน้องแจ๋ว อิ่มแล้วเหมือนกันเหรอคะ ป่านเนี้ยนะ ครูอุมาของน้องแจ๋วอะ คงจะทานอาหารอร่อยไปแล้วล่ะค่ะ โดยไม่รู้เลยว่าที่บ้านเนี้ย เขาอกไหม้ไส้ขมกันขนาดกินข้าวไม่ลง น้องแจ๋วจะไปไหนคะ โถ แค่นี้ทำเป็นฟังไม่ได้ ขอให้นางครูอุมานะมันมีแฟนไปไวๆสักทีเถอะ
เอาละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห สวยจริงๆสวยทั้งคนเป็นแบบ แล้วก็เก่งทั้งคนวาด
แต่มาดว่าตัวจริงงามกว่า
ถ้างั้นก็แสดงว่าคนวาดยังวาดไม่เก่งพอใช่ไหม
เออไม่ได้เพคะเพคะหม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ
ฉันเย้าเล่นหรอกนา
แล้วจะประทานให้หม่อมฉันเลยหรือเปล่าเพคะ
อ๋อ รีบทวงชนะ ฉันไม่เอารูปนี้ไปทำอะไรหรอก ใส่กรอบเสร็จแล้วจะเอาไปให้นะ
จดหมายคุณวิษณุค่ะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตเดียวนะกระหม่อม
งาม งามจริงๆอะเพคะ
แหมวันนี้ทานลูกยอซะอิ่มเชียว
อ๋ออาตายจริงเพิ่งจะนึกได้เออนุ่มลืมเอาเออขนมมาให้ลองชิมดูเพคะ
อ่างั้นเดี๋ยวมาดไปยกให้นะคะ
ค่ะดีค่ะ
รอเดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
จดหมายของเพื่อนกระหม่อม เขาอยู่ทางใต้ มีลุงไม่ค่อยสบายอยากได้พยาบาลมาช่วยดูแล เพราะงานเขายุ่ง ส่วนลูกสาวลุงก็เรียนที่กรุงเทพ
แล้วอย่างนี้เธอจะหาคนที่ไหน
คิดไม่ออกเหมือนกันกระหม่อม ผู้หญิงคนไหนเขาจะยอมทำงานที่ไกลๆ โดยตัวลำพังคนเดียวล่ะกระหม่อม
ก็ไม่แน่นะ ถ้ามีผู้หญิงบางคนที่มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว หรือมีทิฐิมาก เนื่องจาก เกิดการกดดันทางด้านจิตใจอย่างเช่น แม่จะแต่งงานใหม่กับผู้ชายที่
ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันจะไปช่วยคุณมาศยกของ
เออ ขออนุญาตนะครับหม่อม
หงส์ก็ย่อมเป็นหงส์ ถึงจะลงมาเดินดิน ก็ยังมีศักดิ์สง่า
ฝ่าบาทแน่พระทัยแล้วใช่ไหมล่ะเพคะ ว่าคุณอุมาก็คือท่านหญิงอุมารังสี
รักเอ่ยรักชื่นช่ำความรักดำดื่มใจ รักเปี่ยมล้นใน